อ่ะวันนี้นะครับก็จะมาดูเรื่อง เบื้องต้นนะครับกับ Dynamic Simulation นะครับมาดูตัวอย่างกันนะฮะ งานนี้ก็ มีกระบอกสามกระบอกนะครับ ขยับณเวลานั้นๆนะครับณตำแหน่งนั้นๆแล้วก็ถอดเอาแรงออกมานะครับว่ามีแรงทำกับกระบอกสูบ กี่นิวตันนะครับเพื่อไปทำอะไรฮะหาขนาดของกระบอก hydraulic เรา นะครับโดยมีลูกตุ้มเป็นโหลด เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้ก็ต้องคำนวณมือเนาะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นบทเรียน Advanced นะครับเพราะฉะนั้นใช้ skill พอสมควรนะฮะ อ่ะตัวอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเริ่มต้นแต่แรกเลยนะครับ อ่ะโดยปกติแล้วนะฮะก็เอ่อคุณใช้ insert ใช่ไหมครับหรือว่าใช้ mate นะครับตรงนี้ก็จะพิสดารนิดนึงนะฮะ เออเวลาใส่ constraint ของสำหรับงาน simulation นะครับคุณต้องใส่ยังไงก็ได้ให้ degree of freedom เหลือน้อยที่สุด นะครับเทคนิคของผมนะก็ใช้ work plane เป็นตัวช่วย นะครับ แล้วก็ใช้ flush นะครับแปะ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วมันจะลด error นะครับได้เยอะเลยในใน Dynamic Simulation นะครับ ก็ใส่ constraint ไปเรื่อยนะฮะ flush หรือ mate ก็ได้นะครับ work plane กับ work plane ก่อน อ่ะต่อนะครับ พอใส่เอ่อ mate หรือว่า flush work plane กันแล้วนะครับก็ ใส่แกนติดแกนปกตินะครับได้เลย แกนติดแกนนะฮะ อ่ะนี่ผมทำการประกอบพวกตัวอาร์มก่อนนะครับตัวแขนก่อน เสร็จแล้วนะครับ เออที่ลูกบอลก็อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ใส่ insert ได้ปกตินะครับ เพราะมีแค่จอยเดียวนะฮะ ไม่ยุ่งยากก็ใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเฉพาะ arm นะฮะ เฉพาะ arm เดี๋ยวมาต่อกันที่กระบอกสูบนะครับ ผมขอทำแยกแล้วกัน อ่ะ นี่นะฮะ เอ่อ ตัวกระบอกก็ถูกกราวไว้นะครับสำหรับไอตัวก้านก็ ใส่ constraint ปกตินะครับ ตอนแรกผมเอาแกนติดแกนก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วลองดึงดูนะฮะ จะสังเกตว่ามันหมุนได้เห็นไหมฮะ ยังหมุนได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องล็อกด้วยนะครับ ไม่ล็อกนี่เดี๋ยว error ขึ้นนะฮะ ผมก็ใช้ angle นะครับสองชิ้น บังคับมันไว้ก่อนเลย รอไว้ก่อนเลยนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แต่ยังเหลืออะไรครับ ก็คือตำแหน่งตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ของกระบอกเรานะครับ ก็คือที่ stroke เท่ากับศูนย์ใช่ไหมฮะเออตรงนี้ก็ใส่รอไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปปิดตอนหลังตอนเข้า Dynamic Sim นะครับ ตรงนี้นะฮะตรงก้านนะครับ ติดกับ ข้างใน กระบอก ขยับไม่ได้แล้วนะฮะ อ่ะ เปลี่ยนชื่อสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ต่อด้วยตรงนี้ อ่ะ ตั้งชื่อนะครับ อ่ะ คือเราล็อกไว้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปปลดนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เซฟนะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปกลับไปที่ไอตัว assembly ของเรานะครับ นำกระบอกเข้ามาเลย อ่ะ สามกระบอกนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ ตอนนี้นะครับก็ constraint กันปกตินะครับ ตอนแรกผมก็เอาแกน ติดแกนก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันยังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ผมก็เลยใส่ constraint ต่อนะครับ ก็คือเอาเป็น flush นะครับ เอา work plane ของ เอ่อ assembly ของกระบอกสูบของเรานะฮะ x y นะครับ ไปแปะที่เดิมนะครับ ก็คือกึ่งกลาง work plane ของ ฐานของเรานะครับ base ของเรา อ่า โอเค flush กันนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคแล้วนะครับ อ่ะมาดูตรงตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึง จะสังเกตว่าผมใช้แกนติดกับจุดนะครับ อย่าถามเลยว่าทำไมถึงใช้อย่างนี้ เอ่อ อธิบายยาวนะครับ เพราะฉะนั้นทำตามไปก่อนแล้วกัน เนาะ เอาแกนติดจุดนะครับ ไม่เอาแกนติดแกนนะครับ ตรงนี้ ทั้งสามกระบอกเลยฮะ เหมือนกันทำกระบอกที่สองต่อนะครับผมอ่ะกระบอกที่สองนะครับ เอา x y plane นะครับ ติดกับ work plane กึ่งกลางของเบสของเราเหมือนเดิม flush นะครับ เป็น flush ต่อนะครับ ตรงนี้ก็เอาแกนติดแกนได้นะครับ อืม แต่ตรงปลายเนี่ยต้องเอาแกนติดจุดนะครับ ไม่งั้นมันจะ over constraint ใน Dynamic Simulation นะครับ เอาแกนติดจุดซะ เห็นไหมครับ สังเกตนะ เห็นไหมครับ หาจุดนะครับ หาจุด อ่า โอเคนะครับอ่ะ กระบอกที่สามเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้แกนติดแกนปกตินะฮะอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอา x y plane ของกระบอกสูบนะครับ ไป flush กับ เอ่อ work plane กึ่งกลางของ เบสของเราเหมือนเดิม อืม โอเค ตรงนี้ก็เอาแกนติดจุดนะครับ ไม่งั้นมันจะ over constraint ใน Dynamic Sim อ่ะ เรียบร้อยนะครับ กระบอกสูบ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด เหลืออะไรครับ ลูกตุ้มของเรา ณ ณ เบื้อง ณ เริ่มต้นนะครับ ที่ศูนย์ ศูนย์วินาทีนะครับ เอ่อ ลูกบอลของเรานะครับ จะทำ เอ่อ ตั้งฉากกับพื้นโลกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตรงนี้ซะนะครับ ศูนย์องศากับฐานตรงนี้ ใส่รอไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป suppress เอาก่อนทำ Dynamic Sim นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ครบแล้วนะฮะอ่ะ เปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ต่อตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้อง suppress ไอ้ angle นี้นะฮะโอเค ณ ตำแหน่งเริ่มต้นเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว แต่ยังนะครับ อะไรฮะ เอ่อ assembly ที่นำเข้ามาซ้อน assembly นะครับ มันจะขยับไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องคลิกขวาที่ assembly นั้นๆนะฮะ กด flexible นะครับ คราวนี้มันจะขยับได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้า Dynamic Sim นะฮะ ผมล็อกตำแหน่งเบื้องต้นไว้ใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ Start Position Lock นะครับ เราต้อง suppress ก่อน ไม่งั้นมันจะขยับไม่ได้ใน Dynamic Sim อ่ะ เรียบร้อยนะครับ suppress แล้ว มา มาเช็คซิ โอเคไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเทาแล้ว suppress เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมนะครับ อะไรฮะ angle ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะครับ suppress ด้วย ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่แถบ environment นะฮะ แล้วก็ Dynamic Simulation เข้าได้เลยนะครับอ่ะ หน้าตาของ Dynamic Simulation เป็นอย่างนี้นะครับ พอดูในแถบ Browser Bar ของเราจะรู้นะครับว่ามันจะแปลงจาก constraint ที่เราใส่ไว้นะครับ มาเป็นเขาเรียกว่า joint นะฮะ ใน Dynamic Sim แต่พอแปลงมาแล้วนะครับ พวก origin หรือว่าพวกระยงระยะเนี่ย พวกเนี้ย มันจะเพี้ยนนะฮะ เราก็มาแก้ไขซะ ยกตัวอย่างนะครับ กระบอกที่หนึ่งของเราเนี่ย เห็นไหมฮะ ว่า origin ของก้านกับ origin ของกระบอกอ่ะ มันไม่ตรงกัน เราก็มาเปลี่ยน origin ใหม่นะครับ นี่ของก้านนะฮะ บอกเออเราจะเริ่มต้นที่นี่นะ เราก็ชี้ให้มันนะครับ origin ที่ก้านนะครับ คราวนี้ที่กระบอกครับก็กด origin นะฮะ แล้วก็ไปชี้ข้างในทรงกระบอก เปลี่ยน origin ใหม่นะครับ ให้เป็นศูนย์ ศูนย์ อ่ะตรงกันแล้วนะครับ เห็นไหม เคลียร์นะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคนะครับ เปลี่ยนชื่อซะหน่อยนะฮะ นี่คือเป็นแกนขยับของกระบอกสูบเรานะฮะ อ่า ต่อนะครับ Origin ที่กระบอกสอง เห็นไหม ไม่ตรงนะครับ ไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเวลาขยับแบบมันมันเออระยะขจัดมันจะไม่ได้นะครับ ก็ต้องแก้ Origin ใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับ อ่ะ Origin ที่ก้านนะฮะ มาชี้ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ที่ทรงกระบอก ก็มาชี้ด้านในนะฮะ โอเคนะครับ snap ให้เป็นศูนย์ ศูนย์ เสร็จแล้ว โอเคได้เลย อ่ะ มาต่อที่กระบอกสามนะครับ ทำเหมือนกันนะฮะอ่ะ กระบอกสามนะครับ ก็หาว่าไอ้มันอยู่ตรงไหน edit นะครับ ชี้ origin เหมือนเดิมนะครับ โอเค snap เป็นศูนย์ ศูนย์แล้ว เป็นชื่อซะหน่อยนะครับ อ่ะ กระบอกสามกระบอกเสร็จแล้ว คราวนี้นะครับ เราต้องมาใส่เพื่อให้งานเสมือนจริงยิ่งขึ้นนะฮะ เราต้องใส่นะครับ เอ่อ แรงเสียดทาน เพราะฉะนั้นก็ไล่ตั้งแต่ตั้งแต่ เอ่อ ตัวแรกเลยนะฮะ กด edit joint torque นะครับ แล้วก็ใส่แรงเสียดทานเข้าไปนะครับ ไปหาใน Google เอานะครับ โดยปกติแล้วชิ้นส่วนทั่วไปนะครับ ก็คือประมาณ ศูนย์จุดห้า นะฮะ ก็ใส่ไป ไม่งั้นมันจะลื่นเกินนะครับ เวลา simulation แล้ว ใส่ต่อเลยนะฮะ ทุกจอยนะครับ ทุกจอยใส่หมด อ่ะ friction นะครับ อ่ะ ศูนย์จุดห้า อ่ะ ตรงนี้นะครับ จะมี degree of freedom เยอะ เยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ไปเลือกตัวที่เป็นแกนหมุนของไอ้จอยตัวนี้นะครับ ไล่ดู มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นใน Graphic Window ก็ใส่ friction ไปนะครับ เห็นไหมฮะ จะมี rotation อยู่ อ่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ตรงนี้ใส่ด้วยนะ ไม่งั้นลูกบอลคุณจะหมุนติ้วๆเลยนะฮะอ่ะ กระบอกข้ามไปก่อนนะครับ กระบอกข้ามไปก่อน อ่ะ จุดหมุน เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ แกน rotation นะครับ อ่ะ อันสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วนะ อ่ะ ต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่กระบอกหนึ่งเลยนะครับ ขยับตามแกนตรงนี้ใช่ไหม ที่เราเปลี่ยน origin ไปเมื่อกี้ ตรงนี้แหละ อ่ะ ตรงนี้คือพระเอกเลยนะครับ อ่ะ คลิกขวากด property นะครับ จะเจอ degree of freedom เป็น translation นะครับ เห็นไหมครับ position ตำแหน่งเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นก็ใส่แรงเสียดทานก่อนนะครับ ก็คือค่าค่าความเสียดทาน ศูนย์จุดห้า นะครับ เสร็จแล้วกด impose motion นะครับ ตรงนี้เพื่อใส่ timeline เข้าไปนะครับ จะขับอะไรขับได้หลายอย่าง เราเอาเป็นตำแหน่งนะฮะ position นะครับ แล้วกดตรงกราฟตรงนี้เห็นไหมฮะ จะมีกราฟขึ้นมาแล้ว อ่ะ กรอกได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ไปเท่าไหร่เห็นไหมฮะ จบที่ยกตัวอย่างนะครับ แปด วิ ที่ แปด วิเนี่ย ผมอยากเอากระบอกขับไป สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วมาเปลี่ยนกราฟด้วย ตรงนี้เปลี่ยนกราฟได้นะฮะ มันคงไม่เป็นเส้นตรง ถ้าเป็นกระบอก hydraulic นะฮะ ก็กด add กราฟเข้าไปเห็นไหมครับ อ่า ครบแล้วนะฮะ อ่า โอเค อ่ะ ต่อที่กระบอกสองนะครับ ก็คลิกขวา property เหมือนเดิม อ่ะ สมมุติว่าผมต้องการให้เริ่มต้นที่เริ่มต้นที่ลบหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ friction นะฮะ อ่ะ แล้วก็ใส่ timeline เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่กราฟ อ่ะ แปด วินะครับ ลบ ลบ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ใส่ curve ให้มันด้วย อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อนะครับที่กระบอกสามนะครับ อยากจะขับจากไหนไปถึงไหนก็คลิกขวา property ใส่ค่าเหมือนเดิมนะครับอ่ะ เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ friction อ่ะ ตรงนี้ผมอยากจะขับ จากศูนย์ถึงสามร้อยมิลก็พอนะฮะ ที่แปดวินะครับ ที่แปดวิ อ่ะแปดวินะครับ อ่าลบสามร้อย อ่ะใส่ curve ให้มันหน่อยนะครับ อืม โอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะเหลืออะไรเห็นไหม ลูกตุ้มเราเบี้ยวอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราใส่ constraint ไว้แล้วก็เปิดหน่อยให้มันเด้ง เสร็จแล้วก็ปิดเหมือนเดิม อย่าลืม แล้วก็ suppress เหมือนเดิมด้วยนะ อ่า เริ่มต้นที่ศูนย์อยู่นี่แล้วนะครับ ก็ลองกด play ได้เลย ครบหมดแล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะกด play นะครับ เปิด output grapher หน่อย ดูว่ากราฟเคลื่อนไหวของเราเป็นยังไง ตอนนี้เราจะดูที่แรงกระทำนะครับ force นะครับ อ่ะ ใส่เวลาเข้าไปนะครับ อ่ะ ประมาณ สิบสอง วินะครับ แล้วก็กด play ได้เลย อันนี้เล่นเร็วไปหน่อยเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ผมลืมติ๊ก เออ อีกกระบอกหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อน ก็เข้าไปที่จอยนั้นๆนะครับ force ที่แรง อ่ะ คลิกถูกด้วย อ่ะ เห็นไหมมาแล้ว อ่ะ ครบแล้ว สามกระบอก เสร็จแล้วนะครับ จะมี ตัวนี้มาให้นะฮะ เราก็ สามารถหาได้นะครับว่าแรงที่กระทำสูงสุด คืออะไรนะ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด search max เห็นไหมครับ ห้าหมื่น กว่า อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็สามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ พวก เราจะตามเส้นทางไหม ถ้าตามก็กด เอออยากตามนะครับ ก็กด trace นะครับ แล้วก็คลิกที่จุดนั้นๆที่เราอยากตามเห็นไหม อ่ะ เปลี่ยนสีได้ด้วย อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ไปสามจุดนะครับ อ่ะ ระหว่างรอนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Dynamic Sim เอ่อ ถอด สามารถถอดแรงพวกทอร์กก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความเร่ง หาได้หมด อ่ะ ตรงนี้ก็ใส่สีนะฮะ อ่ะ เห็นไหมครับ เราก็จะตามตำแหน่งได้ จะได้รู้นะครับว่างานเราเคลื่อนไปตรงไหน ก็บอกเนี่ยเยอะ เคลื่อนเยอะไปไหม เอาไปเขียนโปรแกรมต่อก็ได้นะครับ Search for Max อ่า เหมือนเดิม อ่ะ ตรงนี้นะครับ Output Grapher มีอะไรบ้าง ก็ Save Simulation Import มาก็ได้ หรือจะ Save ก็ได้นะครับ ไล่ไปไล่ไป ตรงนี้ เอากราฟไปออก Excel ได้ เห็นไหม กดโอเคไป เห็นไหมครับ ก็ได้แล้วกราฟใน Excel อ่ะ เดี๋ยวกลับไปต่อ หรือว่าจะอัดเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ก็ publish movie ไป เซฟเป็น เอ วี ไอ นะครับ เซฟได้ แค่นี้เองก็กด play นะครับ มันก็เซฟให้ก็ประมาณนี้นะครับกับ Dynamic Sim เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอา Dataset ให้ด้วยนะครับ ก็ดูข้างล่างลิงก์ YouTube แล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ